สวัสดีครับสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกนะครับผมขอแนะนำร้าน CookieLand Shop นั่นเองครับร้านเติมสะดวกรวดเร็วปลอดภัยจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายนะครับเติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ เจอกันเหมือนเดิมครับ วันนี้ผมก็จะมาจัด tier list ในกิจพรีเมียร์ลีกนะ ก็จะเป็นสัปดาห์สุดท้ายแล้วก็จะเป็นสัปดาห์ที่สี่นะครับ แล้วผมก็จะรวบรวมสัปดาห์ที่ หนึ่ง สอง สาม นะครับ อาจจะเอามาไม่ครบทุกตัวนะ เพราะว่ามันเยอะมากนะครับ ใครที่อยากดูสัปดาห์ หนึ่ง แบบละเอียด สัปดาห์ สอง แบบละเอียด หรือว่าสัปดาห์ สาม นะครับ สามารถดูคลิปย้อนหลังได้เลยแต่ก่อนหน้านี้ผมก็จะมีลงไว้นะครับ ทั้งสัปดาห์ หนึ่ง สอง สาม นะครับ อันนี้ก็จะเป็นสัปดาห์ สี่ ก่อนเลยนะ แถวแรกนะครับ แล้วก็จะมีแบบรวมๆแถมมาให้ก็คือเป็น หนึ่ง สอง สาม แบบสรุปเลยนะครับสำหรับสัปดาห์ที่แบบจะเปลี่ยนเป็นกิจ ที วาย ในอาทิตย์หน้านะครับ โอเคครับ ตัวแรกก็จะเป็นอ่าโรดี้นะครับที่ใช้ พัน จิ๊กซอว์นะครับ ตัวนี้พลังดีมาก แล้วก็ boost เนี่ยเป็นแบบ deep lying นะครับทำให้โรดี้ตัวนี้จ่ายบอลค่อนข้างที่จะเนียน แล้วก็เหมาะกับ meta ปัจจุบันนะครับ ตัวนี้เกมรับค่อนข้างที่จะดีนะครับ ก็จะมีตัวเปรียบเทียบอยู่ก็คือดีแคนไลท์นั่นเองนะครับ ผมว่าโรดี้ค่อนข้างที่จะเหนียวกว่านะครับในเรื่องของการจ่ายบอลแล้วก็เกมรับนะครับ แล้วก็ boost ของโรดี้เนี่ยดีกว่าดีแคนไลท์แน่นอนนะโรดี้เนี่ยผมก็ให้เป็น S บวกนะครับที่แบบหา ซี ดี เอ็ม นะครับ ก็ใช้แค่พันเดียวเองนะ ส่วนตัวไปก็เป็นวีดิตนะครับที่ปรับ work rate มาใหม่นะครับแล้วก็พลังเนี่ยสวยมากๆครับในเรื่องของความไวแล้วก็พลังเกมรับ ร้อยสี่สิบสาม ครับรูปร่างคือสูงใหญ่อยู่แล้ว แล้วก็วีดิตเนี่ยเป็นตัวที่ meta ตลอดกาลนะครับก็คือค่อนข้างจะมามาทีไรก็ค่อนข้างจะเก่งตลอดนะครับแล้วก็ work rate เนี่ยดีมากๆเป็นแบบต่ำสูงนะ boost ของวีดิตเนี่ยก็จะเป็นกองหลังปกตินั่นเองสำหรับวีดิตก็แลกมาได้เลยนะครับตัวนี้ก็ให้เป็น S บวกนะครับส่วนตัวไปก็จะเป็นแคมเบลหกร้อย ใครที่แบบมีงบน้อยๆผมว่ามันจะมีตัวเปรียบเทียบอยู่ก็คือเป็นแลลี่คิงนะครับก็ถ้าเกิดเพิ่มมานิดหน่อยผมว่ามาแคมเบลเพราะว่ารูปร่างเนี่ยสูงใหญ่แล้วก็ปรับ work rate ใหม่หมดแล้วอันนี้ครับใครที่แบบหากองหลังมาเก่งๆผมว่าแคมเบลค่อนข้างจะตอบโจทย์นะครับแคมเบลเนี่ยก็ให้เป็น A บวกนะครับแล้วก็จะเป็นโกนะครับที่เป็นโนหนึ่งนะตอนนี้เลยพันสองร้อยห้าสิบทิกซอก็พลังเนี่ยมันอาจจะพอๆกับกูตัวแต่เล่นในเกมจริงๆนะคือเหนียวพอๆกับกูตัวเลยครับไม่ว่าจะเป็นซาวิดกูตัวดอนเนี่ยคือกูอาเปริเช็คเนี่ยค่อนข้างอยู่ใน tier S ที่แบบเหนียวที่สุดในเกมอยู่แล้วสำหรับเปริเช็คก็แลกมาได้เลยครับใครที่แบบลังเลก็สามารถเอามาได้เลยนะครับส่วนตัวไปก็เป็นคันโตนานะครับที่ใช้ พัน จิ๊กซอก็คันโตนาก็เหมาะสมนะครับที่ พัน จิ๊กซอว์เพราะว่าความเก่งเนี่ยมันเป็นประมาณนี้นะครับเท้าซ้ายเนี่ยคือไม่ไหวเลยนะครับส่วนเรื่องของเท้าขวาเมเนเนี่ยคือดีมากๆในการกดอิลาติโกอาจจะไม่ไวเวอร์แต่ให้ feel ในการเล่นเหมือน อาร์ ไนน์ ครับก่อนหน้านี้ผมก็ลงคลิปรีวิวคาโตน่าไปแล้วก็สามารถไปดูได้นะครับสำหรับคาโตน่าผมก็ยังให้แค่ S นะครับส่วนตัวไปก็จะเป็นโซล่าแปดร้อย ก็ค่อนข้างเที่ยวคุ้มนะครับถ้าเกิดเราเพิ่มไปอีก สี่ร้อย ไปชาวตันเนี่ยผมว่าถ้าเกิดใครไม่ไหวนะมาตัวนี้ค่อนข้างจะโอเคเลยสำหรับ แปดร้อย จิ๊กซอว์นะครับในการแลกโซล่า ผิวๆคล่องๆถนัดเท้าขวาตัวนี้ก็ S นะครับแล้วก็จะเป็นเตเวสเป็น boost advance คือไม่ค่อยเหมาะกับ advance นะครับสำหรับเตเวสจริงๆเตเวสน่าจะเหมาะกับพวก poacher มากกว่าบวก speed ต้นแบบวิ่งแบบโกงๆนะครับตัวนี้ก็เอามาเล่นได้เหมาะกับหน้าคู่มาเก็บมุมเก็บบอลนะตัวนี้ให้ให้เป็น A บวกนะแล้วก็จะเป็นนิกโป๊ปนะตัวนี้ก็เป็นโกเหนียวหนึบอยู่แล้วแล้วก็ใช้จิ๊กซอว์น้อยมากใครที่แบบมีสามร้อยผมว่าแลกติดทีมไว้แบบว่าไม่ได้เน้น โอ วี อาร์ ผมว่าควรแลกนะครับตัวนี้ก็ S นะครับสำหรับนิกโป๊ปนะครับ ตัวต่อไปก็จะเป็นซาลิบาแปดร้อย โอ วี อาร์ อาจจะไม่หนึ่งร้อยสิบห้านะแต่ค่าพลังของซาลิบาคือโคตรโกงนะครับใครที่แบบ ไม่ไม่ได้เน้น โอ วี อาร์ อยากอยากเล่นอ่ากองหลังแบบเก่งๆหน่อยผมว่าซาลิบาค่อนข้างที่จะตอบโจทย์แล้วก็คุ้มมากๆพลังเวอร์ๆนะตัวนี้ เอ ไอ ดีมากๆสำหรับสำหรับซาลิบาก็ S บวกแน่นอนนะครับ ตัวต่อไปก็เป็นฟันเดอร์เฟนนะครับ หนึ่งพัน จิ๊กซอว์ตัวนี้แพงกว่าซาลิบาแน่นอนตัวนี้เหมาะกับคนที่เล่นหลังห้าหลังสามผมว่ามันวิ่งไวตัวใหญ่นะครับแล้วก็ เอ ไอ ค่อนข้างจะดีสำหรับฟันเดอร์เฟนหนึ่งพัน จิ๊กซอว์ค่อนข้างจะคุ้มนะเพราะว่ามันเก่งจริงตัวนี้สำหรับคนที่แบบเล่นหลังสามที่แบบมีเซนเตอร์แบ็กสามตัวนะครับหรือว่าหลังห้าอะไรเงี้ยผมว่าโอเคส่วนหลังสองผมว่าเล่นเหนื่อยหน่อยเพราะว่ามันเป็น work rate แบบสูงกลางนะครับเพราะว่าการยืนตำแหน่งค่อนข้างที่จะสำคัญในการเล่นหลังสองนะครับ ส่วนตัวต่อไปก็รายาก็ให้อารมณ์เหมือนคาซิยาสผมว่าไม่ควรแลกนะเอาไปแลกจิ๊กซอว์ได้เลยตรงว่าตัดเป็น A นะครับแล้วก็จะเป็นไคไซโดนะครับที่ใช้แปดร้อยจิ๊กซอว์นะครับ boost เนี่ยมันเป็นแบบ holding แต่ work rate เป็นแบบสูงๆนะครับถามว่ามาเล่น ซี ดี เอ็ม เดี่ยวได้ไหมผมว่าไม่ค่อยดีเหมาะกับ ซี ดี เอ็ม คู่ตาม work rate ดีกว่าสำหรับอ่าไคไซโดผมให้เป็น A บวกนะครับ ส่วนตัวต่อไปก็จะเป็นมาร์คคูคูริยานะครับก็ใครๆหลายๆคนเนี่ยก็จะรอแบ็กซ้ายอยู่แบ็กซ้ายร้อยสิบห้าจะมาไหมสำหรับพลังของคูคูริยาเนี่ยอยู่ในเกณฑ์แบบกลางๆไม่ถึงกับเวอร์นะครับก็เหมาะสมกับ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยสิบสี่ ใครที่จะแลกผมว่าแลกได้แบบชิวๆสำหรับคูริยาก็ให้เป็น S นะครับสำหรับแบบแบ็กซ้ายหนึ่งร้อยสิบสี่นะครับ แล้วก็จะเป็นเอนโซนะตัวนี้ก็อ่ากลางๆนะครับแล้วก็อ่า work rate เป็นแบบสูงๆเป็นแบบเป็นสไตล์แบบ box to box นะครับเท้าซ้ายคือไม่ไหวเลยนะครับตัวนี้ก็เอามาไถๆได้อยู่ผมให้เป็น A บวกนะครับสำหรับเอนโซนะครับแล้วก็อ่า เมริโนกองหน้าของอาร์เซนอลแต่จริงๆมันเป็นกองกลางตัวนี้ตัดไปเลยครับตัวนี้แล้วก็เคฮิลตัดไปเลยครับแล้วก็เฟเรนี่เอาไปเล่นได้ครับนี่ตัวนี้ A บวกนะก็คล้ายๆเอนโซเลยแต่ตัวนี้จะสูงใหญ่เหมาะกับสาย head to head มากๆนะครับแล้วก็อีกอตัวนี้ตัดไปเลยกองหน้านิวคาสเซิลตัวนี้ตัดไปเลยครับแล้วก็กิริตเอาไปไถได้ครับแต่เท้าซ้ายจะไม่ดีนะครับก็เน้นหักปั่นดีกว่ากิริตเนี่ยเอามาไถได้นะครับแล้วก็กองแบกตัวนี้ A บวกนะครับแล้วก็วอลเกอร์แปดร้อยจิ๊กซอว์นะครับก็เป็นตัวกิจกะเอ้ยเป็นตัวสัปดาห์ที่สามวอลเกอร์เนี่ยมันใช้แปดร้อยค่อนข้างเยอะคุ้มนะแล้วก็เก่งมากๆครับส่วน โอ วี อาร์ มันจะไม่เยอะแต่เล่นในเกมจริงคือโคตรเก่งตัวนี้ก็ S บวกแน่นอนแปดร้อยแต่มันแพงไปหน่อยนะผมว่ามันแพงไปหน่อยนะครับก็สำหรับคนที่แบบชื่นชอบนะครับส่วนตัวต่อไปก็จะเป็นเปอร์ตีนะเปอร์ตีก็จะเหมือนรอยคีนอ่ะผมว่าเอารถมาเล่นรอยคีนดีกว่ามันวิ่งเร็วกว่ารอยคีนที่เดียวเองส่วนรอยคีนน่ะเล่น ซี ดี เอ็ม คู่เล่นเดี่ยวได้หมดเลยแล้วก็ work rate ด้วยสำหรับเปอร์ตีสองตัวนี้ผมก็ให้เป็น S บวกนะครับต่อ S S ธรรมดานะครับก็แต่ผมเชียร์แลกเป็นตัวนี้นะใครเปิดได้ก็เล่นไปเลยนะครับส่วนถ้าเกิดจะแลก ซี ดี เอ็ม สักตัวหนึ่งผมว่าแลกคีนดีกว่านะครับ ส่วนหมูรูนะหมูรูเนี่ยมันก็จะมีพวกตัวเปรียบเทียบอยู่ครับอ่าอย่างที่ผมกล่าวไว้คลิปที่แล้วนะก็จะมีใครที่แบบดูไว้ก็จะมีพาเมอร์แล้วก็อ่าชาวตันนะครับเดี๋ยวผมหาชาวตันนะครับเนี่ยครับสามตัวเนี้ย โอ วี อาร์ เท่ากันเลยแต่ลูนี่กับพาเมอร์จะอยู่ที่ หนึ่งพัน นะครับส่วนชาวตันจะอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ เพราะว่าชาวตันเนี่ยมันถนัดสองเท้าเล่นได้ทุกโหมดเลยนะครับส่วนลูนี่กับพาเมอร์เนี่ยลูนี่ถนัดเท้าขวาแล้วก็พาเมอร์ถนัดเท้าซ้ายก็ชอบตัวไหนจับตัวนั้นนะครับโดยรวมแล้วเล่นในเกมแทบจะคล้ายๆกันเลยไม่ได้ไวหรือโกงนะครับสำหรับลูสำหรับชาวตันเนี่ยผมให้เป็น S บวกนะครับแล้วก็พาเมอร์สองตัวนี้พาเมอร์กับลูนี่ S ธรรมดาแล้วก็จะเป็นฮาแลนด์ตัวนี้หลงมากๆฮาแลนด์เนี่ยจะมีตบตัวเปรียบเทียบอยู่ครับฮาแลนด์ด็อกบาร์แล้วก็อ่าคาโตน่าอ่านี่ครับคาโตน่านะครับก็สามตัวเนี้ยถ้าเราสาย head to head หรือสายเมเนผมว่าคาโตน่าคุ้มสุด หนึ่งพัน นะครับนอกนั้นเนี่ยด็อกบาร์เนี่ยพันสองร้อยห้าสิบเล่นยากมากเลยครับคือคาโตน่าเนี่ยเล่นง่ายกว่าสำหรับคาโตน่าเนี่ยผมว่าเลือกคาโตน่าดีกว่านะใครที่แบบว่าอ่าเลือกสามเลือกนักเตะ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยสิบห้า ผมเชียร์เป็นคาโตน่าคุ้มกว่านะครับตัวนี้ก็ตัดมา A บวกอะไรก็ A บวกนะครับ แล้วก็ตัวต่อไปก็จะเป็นบูกาโยซาก้าซาก้าเนี่ยมันจะมีตัวเปรียบเทียบอยู่ก็คืออ่าเป็นบังโมนะครับคือบังโมกับซาร่าซาก้าเนี่ยคือ โอ วี อาร์ เท่ากัน ส่วนความ meta head to head เนี่ยซาร่าเนี่ยจะเก่งกว่านะครับส่วนซาก้าเนี่ยก็ถามว่าเก่งไหมเก่งครับแต่ซาร่าดู meta มากกว่านิดหนึ่งนะครับซาร่าคือดู meta สำหรับสองตัวเนี้คือมันวิ่งไวทั้งคู่แต่ซาร่าจะวิ่งเป็นม้า speed ต้นดีกว่าสำหรับซาร่าผมให้เป็น S บวกนะครับแล้วก็ซาก้าเป็น S ธรรมดานะครับแล้วก็จะเป็นบูโน่เฟอร์นันนะครับตัวนี้เชียร์มาเล่นตำแหน่งรองนะเพราะเพราะว่า boost กองกลางที่ตรงตำแหน่งมันนะเป็นตัวทำเกมผมเชียร์มาเล่น ซี เอ็ม ค่อนข้างที่จะดีกว่าตัวนี้ก็ S นะครับ แล้วก็ลูเบนดีอาร์ต A บวกนะครับแล้วก็โอเดกาด A บวกนะครับเอาไปเล่นกลางนะครับดีแคนไลท์เนี่ย S ธรรมดานะครับ หนึ่งพัน เหมือนกันเลยเนี่ยผมเชียร์ไปทางรูดี้นะถ้าเกิดจะแลกดีแคนไลท์นะครับแล้วก็โตนาลี่ A บวกนะครับแล้วก็ทัสซาตัวนี้วิ่งเป็นม้าถนัดสองเท้าเหมาะกับคนที่แบบงบน้อยเน้นตัวเก่งเอามาเล่น เอส ที หรือว่าปีกตัวนี้ให้เป็น S นะครับแม็กควาย A บวกนะครับแม็กควายอาจจะเหมือนคล้ายๆกับโคนาเต้หน่อยก็ A บวกเหมือนกันโคนาเต้ผมขึ้นเป็น A บวกนะครับ แล้วก็จะเป็นเอโบโมเอโบโมก็จะมีตัวเปรียบเทียบอยู่ก็คือเอสเตวาลนะผมว่าปาเอสเตวาลดีกว่าตัวนี้ค่อนข้างวิ่งวิ่งเป็นม้ากว่า แล้วก็ถนัดเท้าซ้ายเหมือนกันส่วนเท้าขวาเนี่ยคือไม่ไหวเลยในเรื่องของการยิงแล้วก็การเปิดบอลตัวนี้ก็ A บวกนะครับส่วนเอโบโมก็ A บวกนะครับแล้วก็โรเบิร์ตซันเชสตัวนี้ดีครับคล้ายๆเหมือนอ่านิกโป๊ปเลยนะครับแต่ผมว่ามานิกโป๊ปดีกว่านะครับดูแบบอ่าส่วนสัดส่วนเนี่ยค่อนข้างจะดีสำหรับใครที่มีซันเชสอยู่ผมว่ามันยังอยู่ในเกณฑ์เหนียวเหมือนกันตัวนี้ก็ S นะครับสำหรับ M อ่าโรเบิร์ตซันเชสอ่าแล้วก็ตัวไปก็จะเป็นมุนยอสสำหรับคนงบน้อยก็แลกมาได้เลยตัวนี้ค่อนข้างจะดีตัวนี้ A บวกนะครับแล้วก็คาราฟิโอรี่ผมเชียร์ไปทางเล่น ซี บี นะแบ็กซ้ายผมว่าค่อนข้างจะหลงนะเชียร์ไปทางเล่น ซี บี สำหรับสาย Head to Head แต่ถ้าใครแบบไม่ค่อยเล่น Head to Head แล้วเอาไปยืนแบ็กซ้ายก็ได้อยู่นะครับตัวนี้ก็ S นะครับ แล้วก็จะเป็น เค อี A บวกนะครับ แล้วก็จะเป็นอ่าซามินโยตัวนี้ S นะครับ ก็ข้อเสียเลยคือพลังงานน้อยนะครับ แต่ข้อดีเลยคือวิ่งไวถนัดสองเท้าแล้วก็ตัวใหญ่นะครับ แล้วก็จะเป็นลิสเจมตัวนี้ S นะครับ แต่จะมีข้อเสียในเรื่องของ Head to Head นะคือใครที่ไม่ค่อยเล่น Head to Head อะผมว่าเอาลิสเจมมาได้นะแต่ถ้าใครเล่น Head to Head บ่อยๆ ผมว่าไม่ควรเอาลิสเจมนะควรไปวอลเกอร์มากกว่านะครับ เพราะว่าลิสเจมเนี่ยพลังงานเนี่ยน้อยมากๆ ไม่ค่อยเหมาะกับแบ็คขวาปัจจุบันนะครับ ส่วนนักเกษมตัวนี้ A บวก แล้วก็ซา A บวกนะครับ แล้วก็ฟิลโฟเดนตัวนี้ดีเลยตัวนี้ S เลยนะครับ ตัวนี้พิวพิวคล่องคล่องเหมาะกับสาย Head to Head ได้หมดเลยนะครับ แล้วก็ฟันไดพันห้านะครับ ฟันไดเนี่ยจะมีเปรียบตัวเปรียบเทียบอยู่ครับ ไม่ว่าจะเป็นอ่าวิดิตแล้วก็สตัมนะครับสตัมเดี๋ยวผมหาสตัมก่อนอ่านี่ครับสตัมก็ทำไมวิดิตกับสตัมเนี่ยมันพันสองห้าสิบอะฟันไดอะมันพันห้าครับ ข้อดีของฟันไดเลยคือ เอ ไอ อ่าโหมด Head to Head อะค่อนข้างจะดี ก็เหมาะกับคนที่แบบบังคับเก่งๆนะครับฟันไดแล้วก็บวกกับแฟนคลับทั่วโลกที่ที่รู้จักลิเวอร์พูลทำให้ฟันไดเนี่ยมันค่อนค่อนข้างเยี่ยมแพง แต่ สาม ตัวเนี้ยผมว่าเก่งพอๆกันฟันไดสตัมแล้วก็วิดิตนะ แต่ถ้าความคุ้มค่าจริงๆ ผมว่าไปสตัมกับวิดิตค่อนข้างเยอะคุ้มกว่านะครับ แต่ความเก่งอ่ะอยู่ระดับ S บวกทั้งคู่นะครับ ตัวนี้ก็ S บวกเลยนะ S สตัมด้วยนะ ก็ S บวกเลยนะครับสตัมจะเป็น stopper นะ ส่วนฟันไดกับวิดิตเป็น boost กองหลังธรรมดานะครับ ก็สตัมคู่กับวิดิตก็ได้หรือว่าคู่กับฟันไดก็ได้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นอ่าโรเจอร์ตัวนี้ A นะครับตัดไปเลยเลยครับ แล้วก็จะเป็นเอเดนฮาซาตัวนี้ใครที่แบบว่าลังเลอยู่เฮ้ยจะเอาเบสหรือฮาซาเป็นคำถามแบบโลกแตกมากๆครับฮาซาเนี่ยคือฝั่งซ้ายล้วนๆเลยนะครับ ใครที่แบบมีฝั่งมี อาร์ ดับเบิลยู หรือว่าฝั่งขวาที่แบบเทพๆหรือว่ามีตัวโปรดในใจอยู่แล้ว ผมว่ามาฮาซาเลยนะครับ ส่วนถ้าใครที่แบบเอ้ยฝั่งขวาเนี่ยกลางๆ ฝั่งซ้ายเราก็ไม่มีใครเก่ง เราก็จัดเบสมาได้ครับ อนาคตเราอาจจะแบบว่าได้ปีกซ้ายใหม่ เราก็โยกเบสไปปีกขวาก็ได้ เพราะว่าตำแหน่งรองเนี่ยเบสเนี่ยเล่นได้ทั้งซ้ายทั้งขวาแล้วก็ตรงกลางคือเล่นได้หมดเลยนะครับสองตัวนี้ก็ S บวกนะครับก็คือมันเป็นตัวที่แบบพลังมาแล้วก็ meta มากๆนะครับ ส่วน สอง ตัวนี้ก็พันจิ๊กซอว์นะครับสองนี้ก็แลกได้เลยนะครับ ก็ที่ผมอธิบายไปนะครับ ส่วนเคียวคิเลียนเนี่ยก็ยังอยู่ในเกณฑ์เดียวกับพวกอ่านี่ครับพวกอ่าคาโตน่าแล้วก็ฮาแลนด์แล้วก็อ่าด็อกบาร์ถ้าเกิดสาย head to head อ่ะผมว่ามาเคียวคิเลียสดีกว่านะครับเพราะว่าเคียวคิเลียสมันถนัดสองเท้านะครับส่วนด็อกบาร์กับฮาแลนด์เนี่ยถนัดเท้าขวาฮาแลนด์ถนัดเท้าซ้ายนะสำหรับเคียวคิเลียสผมก็ให้ A บวกนะสำหรับผมนะครับ แล้วก็จะเป็นกาเบียมากาเจสถ้าแปดร้อยจิ๊กซอว์คือคุ้มมากๆนะครับ จริงๆมันพลังคือพอๆกับซาลิบานะแต่ผมก็งงว่าทำไมซาลิบามัน ร้อยสิบสี่ นะครับสำหรับกาเบียมากาเจสผมให้เป็น S นะแต่ถ้าความเก่งจริงๆผมว่าซาลิบาเก่งกว่านะถ้าเล่นในเกมจริงนะซาลิบาดูแบบให้อารมณ์เหมือนฟันน้อยหน่อยอารมณ์แบบดักบอลเก่งแล้วก็ เอ ไอ ดี นะครับผมให้ซาลิบาดูเก่งกว่านะครับ แล้วก็ต่อตัวต่อไปก็จะเป็นฟอริเวสตัวนี้ตัดไปเลยครับคือพลังไม่ไหวนะตัวนี้นะครับแล้วก็มาทูคุณย่าตัวนี้คือเป็นเพชรได้เลยครับคือพลังพอๆกับอ่าคิงเดมซี่นะครับตัวนี้ครับก็ให้อารมณ์เหมือนแบบเดมซี่หน่อยผมแต่ผมว่ามาคุณย่าดีกว่าเล่นได้ทั้งหน้าคู่แล้วก็ปีกซ้ายนะครับสำหรับเดมซี่เนี่ยก็พอๆกับคุณย่าตัวนี้ก็ A บวกนะครับ แล้วก็จะเป็นโจโคนะครับใครที่แบบว่ามีงบน้อยๆเพราะว่าโจโคเนี่ยมันเล่นได้ทั้งกลางทั้งซ้ายทั้งขวาแต่เรื่องของ speed ต้นเนี่ยไม่ได้แบบจี๊ดจ๊าดอะไรขนาดนั้นเป็นตัวทำเกมครับตัวนี้ก็ A บวกนะครับแล้วก็จะเป็นวีล่าครับหลายๆคนเนี่ยถามว่าวีล่าหรือตูเล่ดีพี่นะครับก็วีล่าเนี่ยมันจะเหมาะกับยืน ซี ดี เอ็ม เดี่ยวแล้วก็คู่ได้นะครับส่วนตูเล่เนี่ยยืน ซี ดี เอ็ม คู่กับกองกลางนะครับก็ความแตกต่างเลยคือตูเล่เนี่ยจะเล่นเกมรับเกมลุกได้นะครับส่วนวีล่าเนี่ยจะเล่นรับแบบจ๋าๆเลยสำหรับตอนนี้ก็ S บวกแน่นอนนะครับ แล้วก็วีล่าขึ้นมาหน่อยนะครับแล้วก็จะเป็นอ่าบูโน่กิมันไลท์ตัวนี้ A บวกนะกองกลางนะครับแล้วก็จะเป็นเอียนรัตตัวนี้ตัดไม่ได้เลย A บวกปีแรสผมแนะนำให้เอาไปแลกจิ๊กซอว์ได้เลยนะครับหรือใครจะเล่นก็เอามาเล่นได้ผมให้เป็น A บวกนะครับแล้วก็กอบนี้ก็จะเหมือนอ่าอยู่ในเกณฑ์เดียวกาเบียนมันกันเยนนะครับแปดร้อยนะครับถ้ากาเบียนมันกันเยนเนี่ยจะได้ โอ วี อาร์ ถ้าเราอยากเพิ่ม โอ วี อาร์ มาหนึ่งร้อยสิบห้าก็มาตอนนี้ก็ได้นะครับส่วนถ้าเกิดใครไม่ไหวก็หนึ่งร้อยสิบสี่พอตัวนี้มันแปดร้อยนะครับตัวนี้ หนึ่งพัน นะครับแล้วก็ Harvard ตัวนี้ผมให้เป็น A บวกนะครับแล้วก็ King A บวกนะครับ King เนี่ยก็เหมือนที่ผมบอกตั้งแต่ตอนต้นนะครับว่าให้เพิ่มอีกนิดนึงไปเอาแคมเบลดีกว่าเนี่ยตัวนี้นะครับเนี่ยเอาแคมเบลดีกว่านะครับค่อนข้างจะน่าเล่นกว่า แล้วก็บอบบี้มัวเนี่ยก็ถามว่าเล่นได้ไหมก็ถ้าเกิดเล่นเราก็ต้องมีกองหลังตัวใหญ่อย่างเช่นอ่ากาเบรียลกันเยส กอปานีนะครับแล้วก็อ่าจะเป็นแคมเบลก็ได้ครับตัวครับแบบอ่าบ๊อบบี้มัวคือได้แค่เร็วคล่องแล้วก็วิ่งหนักบอลดีเฉยสำหรับบ๊อบบี้มัวผมให้เป็น S นะครับไม่ถึงกับเก่งนะจริงๆนะได้แค่ โอ วี อาร์ เฉยเปโดเนโต้ก็เป็นตัวที่วิ่งเป็นม้าแล้วก็โกงมากๆตัวนี้ก็ให้เป็น S นะครับเปโดเนโต้นะครับแล้วก็พอสโคหลายๆคนเนี่ยถามเฮ้ยพอสโคดีไหมพี่ก็พอสโคเนี่ยก็เหมาะกับคนที่เล่นกลางสามตัวนะครับใครที่เล่นกลางสองตัวหรือว่าแผน ซี ดี เอ็ม คู่มันไม่ค่อยดีนะแนะนำให้มี ซี ดี เอ็ม หนึ่งตัวแล้วก็มีกองกลางซ้ายหนึ่งตัวหรือขวาหนึ่งตัวสโคเนี่ยก็อยู่ในเกณฑ์แบบตัวทำเกมตัวนี้ก็ S นะครับส่วนตัวท้ายแล้วก็จะเป็นคาริดนะ ซี ดี เอ็ม ตัวเดียวผมว่ามารอยคีนคือจบกว่าตัวนี้ผมว่าแลกจิ๊กซอว์ไปเลยก็ได้เดี๋ยวเอามาเล่นก็ได้ครับอันนี้ก็ไม่มีนะนี่โรดี้ผมเอามาซ้ำนะครับ โดยรวมแล้ว S บวกของกิจเนี่ยผมก็ให้เป็นอ่าโรดี้ฟันไดเนี่ยครับปีเตอร์เช็คซาลิบาฟานเดอเฟนนะครับวอลเกอร์ที่แบบมีควรมีติดทีมนะชาวตันซาร่าสตัมแล้วก็ฟานไดเนี่ยครับฮาซาเบสแล้วก็ตูเลตัวพวก S บวกพวกนี้ผมว่าควรมีติดทีมนะส่วน S เนี่ยมีก็ได้ไม่มีก็ได้นะครับก็ถ้าเกิด S เนี่ยถ้าเกิดมีติดทีมที่สุดผมว่ามีเนโต้เนี่ยกาเบียนเนี่ยติดได้นะครับซามินโยนะครับตัวนี้ ซี บี เนี่ยได้นะครับแล้วก็จะเป็นพาเมอร์ลูนี่คาโตน่าเนี่ยติดได้นะครับเนี่ยบูโน่ก็ติดได้หมดจริงๆรายชื่อ tier S เนี่ยคือสามารถติดได้หมดเลยแต่ถ้าความคุ้มค่าแบบเก่งแบบระยะแบบเดือนสองเดือนเนี่ยผมว่า S บวกค่อนข้างจะดีกว่าส่วน A บวกก็จะเป็นแบบโซนแบบงบน้อยหน่อยนะครับโอเคครับถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับเจอกันใหม่ครับ